สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan ตอนนี้ไฟฟ้าดับมืดเมืองแล้วทุกคน แต่ว่าอินเทอร์เน็ตยังบ่มืดเนาะทุกคนเนาะอินเทอร์เน็ตยังบ่มืดน้องอูฮันยังบ่ทันได้มีคลิปอีหยังให้ทุกคนเบิ่งเลย แต่ว่าเมื่อคืนนี้น้องอูไปได้คลิปหนึ่งที่น้องอูถ่ายไว้ติดโอ้ยแล้วทุกคน แต่ว่าน้องอูฮันถ่ายไว้เป็นการไปทุ่งไหหีนไปแขวงเสียงขวางครั้งไปแข่งเสียงขวางกับหมู่เนาะทุกคนเนาะตอนนั้นจะเป็นหมู่ของน้องอูที่อยู่ซ้ำเหนือ แต่ว่าเขาจะย้ายมาอยู่เวียงจันทน์แล้วเขาจะไปซ้ำเหนือแล้วน้องอูเลยไปนำเขาเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นแล้วมันมีคลิปนั้นเหลือ แต่ว่าน้องอูเขายังบ่ทันได้เอามาให้ทุกคนเบิ่ง แต่ว่าน้องอูอัพลงในช่องอ่าล้องซานแฟมิลี่แต่ว่าคนเบิ่งบ่หลายเดี๋ยวทุกคน แต่ว่าน้องอูก็เลยสิเอามาให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามื้อนี้ฮันมันไฟฟ้าดับแล้วก็น้องอูฮันยังบ่ทันได้เกี่ยมเฮ็ดคลิปอีหยังเลย เพราะว่าแม่จันก็บ่อยู่ผู้ใดก็บ่อยู่น้องอูฮันคาเอาลูกแล้วก็แต่งอยู่แต่งกินให้ปู่ให้กับพ่อกับตัวโยยอีหยังเนาะทุกคนกับพี่อันแน่เนาะก็เลยว่าบ่ทันได้เฮ็ดคลิปอีหยังให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่าทุกคนไปเบิ่งคลิปนี้นำกันเด้อทุกคนเด้อเป็นการไปเสียงขวางไปดินทงไหหีนทุกคนกะอ่าน้องอูฮันไปทุ่งไหหีนก็ได้ไปหลายเทื่อแหละแต่ว่าบางบ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปนะมีแต่คลิปเดียวที่ถ่ายแล้วก็เก็บไว้ทุกคน แต่ว่าน้องอูมีคลิปที่น้องอูถ่ายเก็บไว้หลายอยู่บางเทื่อถ่ายยังบ่ทันมีคลิปอีหยังอาจจะเอามาอัพลงให้ทุกคนเบิ่งบางเทื่อทุกคนอาจจะบ่ทันได้เห็นหั้นนะทุกคนก็ลองไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้น้องอูไปดินทุ่งไหหีน เป็นคลิปเก่าเนาะทุกคนเนาะอ่าน้องอูจะเอามาให้ลงให้ทุกคนเบิ่งก่อนเด้อ <laughs> เพราะว่ายังบ่ทันได้อัพคลิปไม่อย่างเลย ไฟฟ้ามันดับแล้วเดี๋ยวนี้มันเหลือสัญญาณอินเทอร์เน็ตอีกน้อยเดียว แล้วมันสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็จะหายไปมันก็จะปิดไปน้องอูสิฟ้าวอัพลงให้ทุกคนเบิ่งกันเด้อ
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan เนาะวันนี้ที่พาทุกคนไปลิ้นทุ่งไหหีนเนาะแต่ว่าอันดับแรกต้องไปซอกเช่ารถจักรก่อน เพราะว่าอันนี้เรายืมรถจักรของอ่าเจ้าของโรงแรมเพิ่นมาเนาะว่าเรายืมรถจักรเพิ่นมาแล้วเราสิเอารถ ไปเช่ารถแล้วเอารถมาส่งเพิ่นคืนเนาะเพิ่นว่าอันว่าเช่ารถจักรมันอยู่ทางเข้าสวนภูเขาห่างจากประมาณสี่ลักเราไปทางเด้อสวนภูเขามาดี เดี๋ยวต้องต้องไปถามก่อนต้องไปถามก่อน แถมเจ้าของอันนั้นเอาเงินให้ไปใส่น้ำมันอีก <laughs> ทุกมื้อนี่หาเงินใส่น้ำมันรถแล้วน้ำมันรถแพงแพงเพิ่นบอก
แล้ว
เพิ่นหาบอกให้ใส่น้ำมันรถให้แด้ว่าซั่น ไป เราไปถามเพิ่นก่อนว่าสวนภูเขาไปทางเดิน
เอออย่ามาหน้าจ้างนะ
โอ้โห นี่สิ่ง
บอกเขาเบ้ค่อยๆเราได้
เออนี่แหละสิ่งที่เพิ่นว่าน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดหานี่ก่อนถามเพิ่นก่อน
เอาไปใส่น้ำมันก่อนบอก
เดี๋ยวถามเออถามถามนี่ก่อน เอ้ยเอาถามแด่อัน บ่อนเซารถจักรทางเข้าสวนภูคำอยู่ทางเด้อ
โอ้ยเมืองแปลก
ฮะ
เมืองแปลกไหม
อยู่เมืองแปลก
อยู่อัน โรงแรมธนาคารต้นใหญ่ๆตัวการค้า
ไปทางพี่ว่ะ
เออไกลนะน้องมาไปนี่นี่ไฟแดงเบอร์ห้าลงก่อน
ไฟแดงเบอร์ห้า
อยู่นี่มีไฟแดงเนี่ยบอก
เออ
มันไปนิดนึงนะมีไฟแดงอยู่ก่อน
เออ
แต่ว่าเขาไป ฮอดไฟแดงแล้วไปซื้อไป
ไปสุดๆเลย
เออทางไปอัน ชายแดนเวียดได้
บอนเซารถจักรคันไหน
อันนั้นลงไปคุณไหนอยู่แถวนี้กูมีวะ
บ่ฮู้
เช่ารถจากไหน
บ่ฮู้นะบ่ฮู้อันเดี๋ยวนี้มาถามนี่นะเพิ่นบอกว่า
อันนี้ไปคุณแล้วมันต้องไปอัน แถวธนาคารการค้าคุณแล้วจังไปแถวนั้นแหละ
อันนั้นมีว่ะ
เออ มันมีว่ะ
อ๋อจอดแล้วนะ
อ๋อ
แต่ว่าไปบนไฟแดงนี่เรียกขึ้นไปนี่เลยน้องต้องของที่อยู่แถวนี้
นี่ก็มีบ่เออไปไป
ประมาณหลักนึง
ใจเด้อ ทุกคนเสียงขวางเป็นภูหัวโลนเนาะ
มันร้อนนะ
แบบบ่มีภูมีผาอ้อมแต่ว่าเป็นภูหัวโลนอันนั้นน่าจะเป็นจุดชมวิวหรือว่าเป็นโรงแรมที่เนาะ
เขาเป็นผู้สร้าง
แม่น่ะ
แม่นแล้ว
โอ้โห เธอก็รู้เหรอต้องลงเคยมาจากเทื่อแล้วนี่
แล้ว เฮ้ย
อันนี้หนองน้ำง่ำเนาะ
จะมามีตักงานเนาะอยู่ลาวก็จะเห็นอะไรเนาะ
เออ เขาต้องได้กวักเอาเด้อ
เขาเจ้าจะมาให้เลี้ยวอยู่พุ่นแต่เลี้ยวอยู่นี่
โอ้โห เลี้ยวนี่เลยวันนี้
เออ
ตายเอาแอร์ได้ตำรวจกักหัวบ่มีเงินเฮ้ยเลย ใบขับขี่กับบ่มี
ฮักแพงไอ้น้องเข้าง่ายกันท้าย
มีแต่โตกับหัวใจว่างเปล่าเฮ้ยเลย ไป เดี๋ยวไปสอบเศร้ารถจักรก่อนเนาะสิได้บ่ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นช่วงโควิดขนาดเพิ่นก็เลยแบบปิดกิจการการเช่ารถอีหยังไปหมดละและเราก็เลยได้ไปยืมรถของเอื้อยเอื้อยฮักของพรเนาะที่อ่ะ เพิ่นมีรถแล้วเรายืมรถเพิ่นไปแต่ว่าเราต้องกลับมาให้ทันบ่เกินห้าโมงแลงเนาะ แล้วพวกเราก็มีเรื่องที่มาเล่าให้ทุกคนฟัง <laughs> พวกเราโดนตำรวจกักแล้วก็โดนตำรวจด่า <laughs> ด่าแบบด่าแบบด่าแบบเจ็บแสบแหง
หลังจากนั้นก็เอาเงินให้ <laughs> ก็มืดไปเลย
หลังจากนั้นก็ ให้กินน้ำกินในเนาะเออ แบบเอิญพวกเขาไปด่าแล้วก็เอิญกินน้ำกินในอีก
อืม
อืม
โอเค
<laughs> แบบพวกเขามาแบบพวกเขาบ่มีอ่ะบ่มีอ่ะบ่มีใบขับขี่เนาะบ่ได้เอาอีหยังมาสิหนนะ ก็เออเอออย่ามันไป
เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะนะ ปะ
เอิญกูไปด่าแล้วเอาเงินอันเอาอีก
เออความเก่ง
<laughs> ไป
นี่จะพูดไปทางนั้นเนาะไปทางนั้นแล้ว
ตอนนี้เราอุ้ยเขาลืมหรือเปล่าเขาที่ไปท่องไหหีน
เออของเงินเนาะอืม
โอ้ย
อันที่โอนเจ็ดสิบเลยแล้วของนั้น
นี่ทุกคนต้องมาซื้อปี้ก่อนเนาะ ราคาคนลาวนี่อยู่ที่สิบ สิบพันกีบต่อคนต่างประเทศอยู่ที่ราคาสิบห้าพันกีบเนาะ หลังจากซื้อปี้แล้วเราก็ย่างขึ้นไป เอ้ย เราต้องใส่ใส่รถจักรขี่ขึ้นไปเอาไปทางพุ่น เมื่อกี้นี้ไปทางผิดเนาะ จักไปเข้าสวนไผบ่ฮู้เรื่องเลย พุ่นแหละไปเมื่อกี้นี่นะไปเข้าสวนเขาเจ้า <laughs> อ่านป้ายผิด
และที่สำคัญก็คือไปกดเงินมาแน่เนาะบ่มีเงินแล้วอย่ามา
มานำทาง เออ
หาแน่ เข้าใจเด้อเอ้ย มันเป็นฟรี
แท้จริงอะนะเรามีเงินได้มีเงินหลายอีกแต่ว่าเขาไป <laughs> เขาไปจ่ายให้เขาหมดแล้วก็ไปจ่ายเงินให้เขาแล้วก็ถือเขาด่า
นี่แหละเนาะอันนี้ก็คือเป็นบ่อนซื้อปีซื้อหรือว่าซื้อตั๋วเข้าชมเนาะ อันนี้เป็นทุ่งไหหินหนึ่งเดี๋ยวทุกคนที่ที่เฮาสิไป หลังจากที่ซื้อปีแล้วก็ขี่รถจักรมาเนาะแล้วก็ต้องได้ย่างเข้ามาทางนี้เนาะ จะมาเบิ่งอ่า พิธีอ่าทุ่งไหหิน
นี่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 
ไปเบิ่งนำกันว่าสิ
เราจะไปขอศึกษาข้อมูลนิดนึงเพื่อแบบ
<laughs>
a little bit ของแห่งนั้นเนาะ
ทุ่งไหหินหนึ่งประกอบมีอยู่ห้ากลุ่มที่ยักย้ายอ้อมถ้ำหิน
นั่นแหละต่อ อ่านคร่าวๆเนาะ
คือทุกคนทุ่งไหหินนี่นะแต่ก่อนน่ะ เขาเจ้าค้นพบก็คืออยู่ในไหหันจะมีซากศพกระดูกคนเนาะแต่ว่าในเชิงของอ่า การเล่าขานมาแต่ดุนหันนะเขาจะว่าเป็นเป็นไหเล่าของอ่าขุนเจืองหันนะ
แม่นแล้วอันขอขยายความคือ
จื้อบ่ อืม
อ่าขุนเจืองหันจะเป็นอันอ่าเป็นละครพื้นบ้านก็ว่าในวรรณคดีของลาว
เออ อืม
ซึ่งก็เป็นหลักสำคัญเลยแหละเพราะว่ามันจะอ่ามีอันหลากหลาย สถานที่อยู่ในอันบทของวรรณคดีหั้นบ่ว่าจะเป็นแบบอยู่ทางภาคเหนือภาคใต้หั้นนะ
อืม แม่น
และอันนี้ก็อยู่ในอันนั้นหนึ่งเขาว่าหลังจากที่เขาเจ้าหันไปอัน อ่าตีเอาเมืองและชนะก็เลยแบบพากันยกทัพเข้ามานี่เพื่ออันเหตุการณ์ฉลอง
ตี ชนะ เออ เออ
แล้วก็มีอันละ เป็นไหหินหั้นนะ
เออ
วางอยู่นั่นแหละคืออันซากเศษของเขาเจ้านั่น
คือไหเหล้า ศักดิ์สิทธิ์ของเขาเจ้า
ถ้าจะคิดอย่างหนึ่งคนลาวมักเมาเนาะ
เออ
<laughs> มักเมาตั้งแต่แบบเป็นนะพื้นบ้านมา
แม่น <laughs> แต่ความความหมายว่ากะบ่ได้กะบ่มีอิหยังที่มา
เออ
อ่าสันนิษฐานแท้ๆว่ามันมันมันแม่นแท้บ่ว่าอัน
แม่น เพราะว่าหลักฐานแท้ๆหั้นบ่มี
มันเป็นไหเหล้าหั้นนะแต่ว่าตามที่อ่า อ่านักอันบูฮานคดีเพิ่นค้นพบก็คือเป็น
เป็น
ไหที่มีกระดูกคนตายสินะ
แม่น ถือว่าเขาเจ้าจะมาเป็นบ่อนนั้น
อืม
ประกอบการอ่า
แม่น
พนักกิศพ
แม่น
เอ่อทางศาสนาอยู่นี่
อ่า ซึ่งทุ่งไหหินนี่เนาะก็ได้รับขึ้นเป็นอ่ะมรดกโลก ในอ่าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
แม่นแล้ว
ประมาณนี้ แต่ว่าหลายๆคนมาบ่ฮู้ว่าเพิ่นมักไปลิ้นใส่เตนี่นี่เราเห็นแล้วทางพุ่นทางพุ่นทางพุ่น
แม่นแล้วแต่ว่าขึ้นทางเทิงหั้นก็มีแต่เราจะลงไปหลุมก่อนเพราะว่า
ไปมองนี้ก่อนเนาะไปมอง เดี๋ยวลงไปลุมก่อนเนาะเดี๋ยวลงไปลุมก่อน
เราจะบ่นำเขา
โอเค นี่ทุกคนตอนนี้เราใกล้เข้ามาฮอดอ่า ดอนอ่าไหหินแล้วเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งไกลๆนี่ ตอนนี้เป็นไหที่แตกแล้วเนาะต้นส่วนตัวนี้ยังบ่ทันแตกเทื่อเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งทางในมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่
แล้วเขาเจ้าจะมีเลขรหัสพร้อม
โอ้มันต้องมีเลขรหัส
เพราะว่าเวลาเขาจะมานับหั้นนะเขาจะก็จะมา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 หนึ่งสองสามสี่แต่ว่าในนี้มีแตงโมเนาะฉะนั้นมาเที่ยวซื่อๆเนาะบ่ต้องมาทิ่มหยังใส่เด้อทุกคน
อืม แม่น เที่ยวซื้อนี่ตุกน้ำกินก็ต้องเก็บไปนำแม่ อืม สิ่งหนึ่งที่เราไปพบตามสถานที่ท่องเที่ยวของเรานะอยากบอกเลยว่าขี้เหงื่อนะแบบมาแล้วต้องรักษาช่วยกันเนาะนี่อันนี้เขาจะไม่อย่างมาทิ่มอย่างไว้นี่วะคอนนี่ไม่อย่างคอนนี่
คือเยอะมากเลยนี่
โอ้ข้างในมีน้ำ
มีน้ำเต็มเลยพอมันฝนตกเดี๋ยวเอาไปทิ่มนะทุกคนเพราะว่าถังเพิ่นแบบนี้ให้นี่
อืม เมน เพิ่นบอกว่าห้ามคืนเด้อนี่ทุกคน
ได้สร้างภาพได้ปกติก็มาเก็บอยู่แล้ว
อืม เมนนี่นี่ทางนี้ได้เก็บเลยอืมอืม
นะครับแล้วก็ทิ่มจังซี่
ไป เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งไกลๆอีกเนาะนี่สูงได้อาจารย์เบิ่งดูเดี๋ยวเทียบโตอู้ให้เบิ่ง
สูง
อู้บ่ฮู้ว่าตัวเองสูงแมตรเท่าใดเพิ่นว่าเขาสูงแมตรประมาณเท่าใด
น่าจะประมาณหกสิบตัวนี้กับประมาณเมตรห้าสิบ
ห้าสิบโอ้สี่สิบปลาย
แม่ แต่ว่ามันยังมีอันโตที่ว่าสูงกว่านี้อันนี้ก็ถือแบบ
สามสิบปลาย อุ้ยเขาเบิ่งหน่อย
normal
แต่ว่ามัน
ให้ทุกคนเบิ่งเลยมีอย่าง
แข็งแรงอีหลีนะ
แม่นเพราะมันเป็น
โอ้ยอยากได้ไปเงินไปไว้เก็บน้ำอาบได้ยำแรง <laughs> เดี๋ยวต้องมามองนี้แหละเดี๋ยวมองนี้นี่ก็ที่มีแบบอ่าน่าจะเป็นคนต่างแขวงที่มาเที่ยว
แม่นเหรอ <laughs> บ่แม่นละ แม่น
อืม
เช่นเดียวกันกับเฮาเลยวันนี้ยอมรับว่าคนมาเบิ่งหลายๆอากาศดีดี
บ่มีหยัง
อันนี้คือครั้งแรกของการคนที่ว่ามาเห็นไหหินครั้งแรกเนาะ
อันนี้ครั้งแรก
มีหลากหลายเลยทุกคน
เขาเราถ่ายรูปไปลงเฟซอะไรอวดหมู่สนะนี่
มาค่อยมาฮอดแล้ว
เขาค่อยมาฮอดแล้ว
Plan of Jar in เชียงขวางเนาะ
นี่โอ้โหนี่ทุกคนนั่นก็คือมีถ้ำเนาะเห็นบ่
แม่เดี๋ยวเราจะย่างไปทางเทิงไปชมทุ่งไหหินทางเทิงก่อนแล้วเราจะเข้าไปทางถ้ำเนาะ
ถ่ายแล้ว ไป เมน
ได้
ย่างไปก่อนเดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนนี่ทุกคนเห็นขุมบุ้มบ่เห็นบ่นี่ขุมบุ้มนี่คือขุมบุ้มเนาะ
ใหญ่แฮง
ป้าตะกี้เนาะอีหยังไว้คนเขียนกุดเขียนขาดตายเนาะเสียชีวิต
แม่น ถือว่าส่งผลสะท้อนให้กับประชาชนลาวหลาย
เมน
ก่อนสิเป็นส่ำนี้บ่แม่นง่ายนะพั่ม
เมน
ฉะนั้นล่ะเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเริ่มอ่าคนอยู่เชียงขวางหั้นนะ
อืม
หลังจากที่อันเศษสงครามเป็นระเบิดที่ว่าแตกเรียบร้อยเนาะเขาเจ้าก็จะเอาไปเฮ็ดฝังเป็นเสารั้วบ่ไว้โซ่อิหยังต่างๆเพื่อจะเป็นแบบจะ
เออ เออเสาเฮือนบ่ สิ่งเตือนใจ
จะลึกเออเตือนใจว่ามันเกิดขึ้นแล้วแต่ก็บ่ให้อคติกับสงครามมันก็ล้วนแต่อันเป็นบทเรียนที่สอนว่า
เออ เมน มา
ทุกๆการขัดแย้งมันมันจะเฮ็ดให้
เกิดความสูญเสีย
ส่งผลบ่ดีแม่นแล้วประมาณนั้น
มันบ่มีอย่างดีเลยมันมีแต่สูญเสียกับสูญเสียอย่างเช่นปัจจุบันนี้เนาะตามที่เรารู้กันมันมีแต่สูญเสียกับสูญเสีย
แม่นแล้ว
<laughs> นี่แต่ว่ามันก็จะมีไหที่แตกก็ทุกคนที่แบบว่าแตกออกไปแต่ว่าทุกๆ
ตัวนี้น่าจะบ่สมบูรณ์บอกเพราะว่ามันก็จะมีทรงรูปงามเนาะแล้วแต่สร้าง
อืม มันโดนแล้วมันแตก ไม่แต่
สร้างเฮ็ดงามก็คืองามสร้างบ่เฮ็ดงามก็คือบ่งาม
อืม นี่ทางนี้คือกันนี่ค่อยๆเบิ่งไปนำกันเนาะบ่ไหวนี่ ว้าว แสดงมันยังเก็บกับนะเก็บอ่านกับน้ำได้ดีเลย
มีป่า แม่น
คันถ้าเป็นยามฝนเนี่ยอูคิดว่าน้ำน้ำน่าจะเต็มแอ่ง
อืมอืม
เนาะ
เต็มหั่นแหละพอมันบ่ได้ซึมเลยมันเป็นหิน
เออ
น้ำบ่ลักซ้อนบ่จังซั่นค่ะบ่ดังนั้นเขาเจ้าก็บ่ใส่อัน
เย็นเอ้ย
เหล้ากินได้ตัวอืม
<laughs> อ่ะยังคิดถึงเรา
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง อันนี้คือการโอ้อันนี้ เอาป่าแล้วหางนกยูงมาปล่อยเนาะมีใครออกเลย
เลี้ยงป่านี่ได้อยู่เด้อ
อืมเนาะ
เอาป่ามาปล่อยใส่
นี่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่ มาถ่ายรูปมาอีหยังเนาะ
ถ้าใส่สูทชนเผ่ามานี่ The best
เอองาม
อันสีตอนนี้หั่นนะ
นี่ แม่นมัน
อันมันได้แสงอีหยังครบท้องฟ้าแล้วมันเขียวอีหยังนะแบบไม่อืมบ่ต้องเกรดสีเลยแบบสวย
แม่น แม่น เดี๋ยวพวกเราย่างแต่พุ่นมาเนาะแล้วก็เรามานั่งอยู่ต้นไม้ต้นนี้นั่งอยู่หลังต้นอันห้องไอหินนี่แล้วหลังจากที่กินข้าวเอ้ยกินข้าวนกแอ่นตุ้งเฮาน้อยเดียวนี่แหละแล้วพวกเราสิย่างขึ้นไปเบิ่งตัวทุ่งไหหินอยู่เทิงหันเอ้ยไปเบิ่งถ้ำก่อนไปเบิ่งถ้ำแล้วค่อยไปเบิ่งทุ่งไหหินอยู่เทิงหันแล้วก็สิไปจบคลิปอยู่หันเนาะทุกคนเนาะกะเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องการอ่าของทุ่งไหหินนี้ตั้งที่ตอนสมัยเรียนพู้นละมันก็แค่เราได้อ่านก็คือคือเป็นเป็นแค่เรื่องเล่าขานกันมาหั้นนะแต่ก็ยังก็ยังแบบโอ้โอ้นี่ให้ให้อ่ะข้อมูลที่แน่ชัดว่ามันมันมันแม่นนั่นเกิดมาจากไสกันแท้หั้นนะ
แม่น เราปากต่อปาก แม่น
อืมคันถ้าไผรู้ข้อมูลหรือว่าอันใดหั้นน่ะสามารถคอมเมนต์อยู่ในนี้ได้เด้อแบบเฮาอู้ก็คือบ่เฮาก็บ่แม่นว่าเฮาสิเป็นคนที่รู้ข้อมูลอิหยังทุกอย่างหั้นน่ะก็คือแชร์ๆกันถ้าไผรู้หยังก็รู้เล็กรู้น้อยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะเดี๋ยวจักหน่อยก่อนกินนกแอ่นตุงอันนี้ก่อนแล้วสิพาทุกคนไป
แม่น
เบิ่งถ้ำอยู่ทางในหั้นแล้วก็ไปเบิ่งตัวทุ่งไหหินที่อยู่ตัวเทิงหั้นเนาะ นี่ อันนั้นเป็นจะเป็นจุดทางลุ่มเนาะนี่ อันนี้พวกเราพากันย่างขึ้นมาจุดทางเทิง รู้สึกว่าจุดทางเทิงนี้ก้อนหินมันสิ หรือว่าทุ่งไหหินนี่
งาม
สิใหญ่กว่าตัวลุ่ม
ใช่
สิสูงกว่า อึบ สูงเว้ย
อืม
เนาะ
อันนี้แหละของแท้นะของมัน
อืม
เอาใส่ให้ก่อนเอ๊ะมันก็เนาะ
ถ้ากินบนไหนี่ก็เมาอะติ กินบ่หมดซะ นี่ อืม
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สองเนาะ
แม่น
ใหญ่แฮง
ใหญ่
ว้าว
คอยไปเทียบตัวนั้นดู
ความสูงร้อยเจ็ดสิบสาม
เพิ่นสูงร้อยเท่าใดก่อน
ร้อยเจ็ดสิบสาม
ร้อยเจ็ดสิบสาม
มันร้อยแปดสิบอยู่ <laughs> เดี๋ยวอูมาเลย จ้าเอ๋ ก็ไม่ต่างกันนะ
แต่อูรู้สึกว่าตัวเองบ่สูงร้อยหกสิบ
ร้อยห้าสิบอ้าวแล้วมันคือสูง
จ้ะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ครับ เดี๋ยวไป
หูตัวนี้ยังสูง
แม่น
เดี๋ยวยืนมันตัวนี้ ตัวนี้สูงแฮง
ฮอดสองเมตรดิ น่าจะฮอดสองเมตร
สองเมตรปลายมันติ
คักรถแล้ว
ตัวเล็กไปเลย
ตัวเล็กไปเลย ใหญ่
นี่ก็ใหญ่แน่นหนาดีขนาด
หอบนี่บ่หอบเลยเลย
สิหอบแล้วเทื่อ
ไม่หอบไม่หอบไม่หอบ
กี่หอบบ่จังสิหอบ
มาทางนี้โอ้ทางนี้งามกว่า
แม่น
เพราะว่ามันจะแบบ ตั้ง
ก็คือเพิ่นห้ามขึ้นเลยทุกคน
แม่น
อู้ตัวนี้ใหญ่อีหลี ตัวนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในนี้ละ
แล้วก็มีมีหัวมันถึงพร้อม
ยังมีหัวทางเทิง
งามงามงาม ว้าว สุดยอดคักหลายคักหลาย
เนาะ
แท็กตัวอูใส่เลย โคตรต่าง
โคตรต่าง อันนี้เราบ่ฮู้ว่าหมู่บ้านอย่างทุกคน แต่ว่าหมู่บ้านที่เราเข้ามานี่ก็คือหมู่บ้านที่เพิ่นจะเอิ้นว่าหมู่บ้านไหหินเนาะแต่ว่าตามที่ขี่รถเข้ามาส่วนหลายจะเป็นคนชนเผ่าม้งเนาะ
แม่นแล้ว
นยงชงเชียร์ทุกคน
นะ เพราะอูเว้าภาษาได้
เว้าเว้าได้หน่อยหนึงแต่บ่เว้าเว้าไปบ่หมดเนาะ
อืม
กะนี่เนาะทุกคนพาทุกคนมาเที่ยวทุ่งไหหีนแล้วกะเดี๋ยวจากนั้นพวกเรากะซีลงกลับคืนไปแล้วเนาะซีอ่าออกไปเมืองคำเนาะทุกคนไปเบิ่งคลิปต่อกันได้เด้อว่าสิพาทุกคนไปใส่ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจอู้คลิปต่อไปเด้ออย่าลืมเข้าไปติดตามช่องงูอูเด้อซื้อซองว่า
คอนพาไปเนาะสามารถเข้าไปติดตามเด้อเด้อ
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปติดตามซองมูอูเด้อแล้วก็อันนี้แม่นอูคิดว่าน่าจะเป็นไหที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในนี้แล้วเพราะว่ามันใหญ่แฮง
คุ้มค่าแฮงที่มา
แม่น
ถือว่า
เป็นอย่างที่แบบ
บ่ผิดหวังเลย
แม่น
แล้วก็บ่คิดว่าสิใหญ่ปานนี้
แม่น
คิดแบบเบิ่งในรูปมันบ่ใหญ่เลย
ปัดมาโอ้ใหญ่มาก
แม่น
อ่ะลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย